สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการแปลงหน่วยกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะดูวิธีการแปลงหน่วยเนี่ยเรามาทบทวนเรื่องหน่วยกันนิดนึงนะครับ ก็คือปกติเนี่ยหน่วยที่เรานิยมใช้เนี่ยก็จะมีหลายระบบด้วยกัน แต่ว่าที่เราเรียนกันในม.ปลายเนี่ยก็จะเป็น หน่วย SI นะครับ หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือหน่วยระบบระหว่างชาติ อันนี้คือแปลตามใช้ศัพท์ตามหนังสือสสวทนะ S ก็คือ System นะครับ I ก็คือ International Unit ก็คือหน่วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลเป็นไทยก็คือ หน่วยระบบระหว่างชาตินะครับ หรือบางทีก็นิยมเรียกว่า MKS System นะครับ M นี่ก็คือเมตรนะครับ K นี่คือกิโลกรัม S ก็คือ second นะครับ หรือว่าวินาทีนะครับ ทีนี้เรามาทบทวนของเก่ากันนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เราพูดถึงหน่วย SI เนี่ย มันก็จะมี หน่วยฐานนะครับ หรือว่า base unit นะครับ หรือว่าปริมาณฐาน หรือ base quantity นะครับ ถ้าเป็นระบบ SI เนี่ย มันก็จะมี ปริมาณฐานนะครับ ปริมาณฐานนะอยู่ 7 ตัวด้วยกันนะครับ อย่างเช่น ปริมาณฐาน ความยาวนะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นเมตร หรือมิเตอร์นะครับ ถ้าเป็นเวลาเนี่ย ก็จะเป็นหน่วย วินาทีหรือว่า second นะครับ ถ้าเป็นปริมาณ มวลนะครับ ก็จะเป็นหน่วยกิโลกรัม นะครับ อันนี้คือตัวย่อของมันนะครับ M เมตรนะครับ S ก็ second kg ก็กิโลกรัมนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ ถ้าเกิดเรียนม.5 ม.6 ก็จะ รู้จักกันดีนะครับ มีกระแสไฟฟ้านะครับ อุณหภูมินะครับ หรือปริมาณสาร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปริมาณฐานเนี่ยก็จะมี หน่วยฐานที่มัน สอดคล้องกัน ก็คือถ้าอย่างเช่นสมมุติว่าเป็น ปริมาณถ้าเป็นอุณหภูมิก็จะมีหน่วยเคลวิน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย7ตัวนี้ก็จะเป็น ปริมาณฐาน ซึ่งมีหน่วยฐานของมันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถัดมาเนี่ยก็จะเป็น derived quantity หรือว่า derived unit นะครับ ก็คือภาษาไทยเนี่ยน่าจะแปลว่า ปริมาณอนุพันธ์ หรือว่า หน่วยอนุพันธ์นะครับ อันนี้มันคืออะไร ก็คืออันนี้ก็คือเหมือนกับว่า เอาปริมาณฐาน หรือว่าหน่วยฐานเนี่ย เอามาผสมกัน เช่นสมมุติว่า เรามีอัตราเร็วใช่ไหมครับ อัตราเร็วเนี่ยนิยามก็คือระยะทางหารเวลา เพราะนั้นเนี่ยอัตราเร็วเนี่ยก็เป็น ปริมาณอนุพันธ์ ซึ่งหน่วยอนุพันธ์ของมันก็คือ เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็คือพูดง่ายก็คือไอ้ หน่วยอนุพันธ์เนี่ยก็เหมือนเอาหน่วยฐานเนี่ยเอามาคูณหารกัน หรือเอามาผสมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนิยามของ ปริมาณบางตัวเนี่ย ก็จะได้จาก ปริมาณฐานเนี่ยเอามาคูณหารกันนะครับ มันก็จะได้ หน่วยอนุพันธ์ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปก็จะเห็นเป็นปกติอยู่แล้วสำหรับ ปริมาณอนุพันธ์หรือว่าหน่วยอนุพันธ์ เช่นอัตราเร็วก็จะเป็น เมตรต่อวินาที ความเร่งก็จะเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ หรือว่าความหนาแน่นก็จะเป็น กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือว่าถ้าเป็นความดันก็จะเป็น นิวตันต่อตารางเมตร พวกนี้ก็คือ หน่วยอนุพันธ์ทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้มาดูเข้าเรื่องนะครับ มาดูวิธีเปลี่ยนหน่วยนะครับ วิธีเปลี่ยนหน่วยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีวิธี หลากหลายมาก ถ้าเกิดว่าจะเอาวิธีปกติทั่วไปแบบ พื้นฐานนะครับ ก็เราก็ใช้วิธีปัจจัยยาง เช่นสมมุติว่าอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าถามว่าตะปูยาว 1.5 นิ้ว จะยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีปัจจัยยางเนี่ย เหมือนวิธีพื้นฐานทั่วไปแล้วก็เทียบเลย ปกติ 1 นิ้ว ก็จะมีค่าเท่ากับ 2.54 เซนติเมตรเนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า 1.5 นิ้วเนี่ยจะเท่ากับกี่เซนติเมตร เราก็เพียงแต่เอา 1.5 คูณ 2.54 แล้วก็หาร 1 ก็จะได้ออกมาเป็นหน่วยเซนติเมตรแล้วนะครับ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีพื้นฐานทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีที่ มีมาตรฐานขึ้นมานิดนึงนะครับ เช่นที่เด็กม.ปลายหรือว่า นักศึกษามหาวิทยาลัยเขาเรียนกันก็จะใช้วิธี conversion factor นะครับ วิธีนี้ก็สะดวกเหมือนกัน วิธีการก็คือเราก็เอา หน่วยที่เราจะแปลงขึ้นมาเนาะก็คือ 1.5 นิ้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะแปลงหน่วยความยาวเนาะ เราก็เขียนวงเล็บขึ้นมาวงเล็บหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะแปลงหน่วยของมัน ทีนี้เนี่ยเราไม่อยากได้นิ้ว เราอยากได้เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เอานิ้วไว้ข้างล่าง นะครับ เพื่อนิ้วกับนิ้วเนี่ยจะได้ตัดกันไป นะครับ ส่วนเซนติเมตรเนี่ยเป็นหน่วยที่ต้องการก็ไว้ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านิ้วกับนิ้วเนี่ยตัดกันไป เหลือเซนติเมตรอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าหน่วยเนี่ยก็จะกลายเป็นเซนติเมตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าหน่วยเปลี่ยนตัวปริมาณหรือตัวเลขตรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วยถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ในวงเล็บนี้เนี่ยเราก็ใส่ค่าหรือไปใส่ตัวเลขเข้าไป เราก็ใส่ค่าถูกต้องว่า ไอ้นิ้วกับเซนติเมตรเนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ในที่นี้เนี่ยเพื่อความง่ายเนี่ยเราก็ใส่ไปว่า1นิ้วจะมีค่าเท่ากับ 2.54 เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยเนี่ยก็ตัดกันไปเหลือแค่เซนติเมตรที่เราต้องการ ส่วนตัวค่าเนี่ยหรือตัวขนาดเนี่ย เราก็บวกลบคูณหารกัน อันนี้ก็ 1.5 คูณ 2.54 หาร 1 เพราะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็จะเท่ากับวิธีบัตรยางทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าวิธีการใช้วิธี conversion factor เนี่ยก็จะ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรก็แค่สร้างวงเล็บขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดมานะครับ ตัวอย่างที่มีความซับซ้อน ขึ้นนิดนึงนะครับ อย่างนี้น้ำเนี่ยมีความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถามว่า จะมีความหนาแน่นเท่าไหร่ในหน่วยกรัมต่อ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คือโดยปกติเนี่ยถ้าใช้วิธีพื้นๆนะครับ แบบไม่ต้องใช้ วิธีเฉพาะเนี่ย เราก็แปลงของเราไปเรื่อยๆนะครับ เช่น อันนี้เนี่ย จะเห็นว่าอันนี้เป็นกิโลกรัม อันนี้เป็นกรัมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนตัวนี้ก่อนเลย1,000 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัม เห็นกิโลก็เหมือนเห็น 1,000 นะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 1,000 กิโลกรัมก็เท่ากับ 1 ล้านกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็จะเท่ากับ 1 ล้านกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้เปลี่ยนจากกิโลกรัมเป็นกรัมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนหน่วย ลูกบาศก์เมตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหมครับ เพื่อความสะดวกเนี่ยเราก็จะยุบเราจะเขียนให้มันอยู่ในเลขยกกำลังก่อนนะครับ ก็คือ1ล้านเท่ากับ10กำลัง6นะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนหน่วย ลูกบาศก์เมตรให้เป็นลูกบาศก์เซนกันนะครับ ปกติเนี่ย1ลูกบาศก์เมตรเนี่ย ปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันก็มาจาก ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงเนาะเป็นปริมาตรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย1ลูกบาศก์เมตรมันก็มาจาก1เมตรคูณ1เมตรคูณ1เมตรก็คือ1ตารางเมตรไอ้โทษ1ลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น เซนติเมตรเนี่ยแล้วก็ เปลี่ยนค่าเลยก็คือ1เมตรเท่ากับ100เซน นะครับมันก็เท่ากับ100เซน คูณ100เซนคูณ100เซนก็เท่ากับ1ล้าน ลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า1ลูกบาศก์เมตรเนี่ย มีค่าเท่ากับ1ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนหน่วยได้แล้ว คือโดยปกติเนี่ย ความหมายของเราเนี่ยความหมายของความหนาแน่นเนี่ยก็คือหมายความว่า น้ำเนี่ยมีความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะก็คือหมายความว่าถ้าเราไปตักน้ำมา1ลูกบาศก์เมตรแล้วไปชั่งมวลเนี่ยก็คือจะมีมวล 1,000 กิโลกรัมถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เราจะเปลี่ยนหน่วย ลูกบาศก์เมตรข้างล่างเนี่ยครับให้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเราก็จะมาเทียบใบตัวอย่างเลยนะครับ จะเห็นว่าน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งแปลงหน่วยแล้วเนี่ยก็คือ1ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำที่มีปริมาตร1ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจะมีมวลเท่ากับ1ล้านกรัม ดังนั้นเนี่ย ถ้าน้ำของเราเนี่ยมีปริมาตร1ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีมวลเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ สามารถหาได้ ก็คือเอา1คูณกับ10ยกกำลัง6หารด้วย10กำลัง6นะครับ ออกมาเท่ากับ1ดังนั้นเนี่ยเราก็สรุปได้แล้วว่า ถ้าน้ำของเราเนี่ยมีปริมาตร1ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็จะมีมวล1กรัม เพราะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือ1กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เพราะนั้นคำตอบของอันนี้เนี่ยก็คือ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ1กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้เนี่ยใช้วิธีเทียบเป็นตัวอย่างนะครับ คือจะเห็นว่ามันก็มีความซับซ้อน ยุ่งยากอยู่เหมือนกัน คือคิดยาวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราหันไปใช้วิธี conversion factor นะครับ ก็จะอาจจะดูง่ายกว่า มาค่อยๆดูกันนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็เอา ตัวเลขพร้อมหน่วย ที่เราจะแปลงเนี่ย ตั้งต้นไว้ก่อนถูกไหมครับ แล้วเราก็จะ ค่อยๆแปลงหน่วยไป อันนี้เนี่ย เราจะเปลี่ยนกิโลกรัมเป็นกรัม เปลี่ยนลูกบาศก์เมตรเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเห็นว่าเราต้องการเปลี่ยน2หน่วยก็คือหน่วยของมวลกับหน่วยของ ปริมาตรถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องสร้างขึ้นมา2วงเล็บ วงเล็บหนึ่งเป็นการแปลงหน่วยมวล อีกวงเล็บหนึ่งเป็นการแปลงหน่วยปริมาตรนะครับ ทีนี้สมมุติเราจะต้องการให้วงเล็บตรงกลางนะครับเป็นการแปลงหน่วยมวลนะครับ เราไม่ต้องการกิโลกรัมเราก็กิโลกรัมไว้ข้างล่างนะครับเราต้องการกรัมแล้วก็กรัมไว้ข้างบนนะครับ ส่วนวงเล็บ ขวามือเนี่ยครับเราก็จะทำการเปลี่ยนหน่วยปริมาตร เราไม่ต้องการหน่วย ลูกบาศก์เมตร เราก็เอาลูกบาศก์เมตรไว้ข้างบนนะครับเพื่อที่มันจะได้ตัดกันไปเนาะ แล้วเราต้องการหน่วย ลูกบาศก์เซนติเมตรเราก็ไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะตัดกันไปแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหน่วยทั้งหมดเนี่ยก็คือ ตัดกันไปเหลือออกมาเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรตามที่เราต้องการนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้หน่วยจบแล้วเพราะนั้นเนี่ยหน่วยที่เรา สร้างขึ้นมาเนี่ยมันตัดกันเรียบร้อยหมดแล้วได้หน่วยที่ต้องการแล้วนะครับ ขั้นถัดมาเนี่ยเราก็ใส่ค่าที่ถูกต้องลงไปในวงเล็บครับ ค่าที่มันสอดคล้องกับหน่วยที่เราเขียน เพื่อความง่ายแล้วก็ ดูง่ายๆอย่าไปดูยากเช่นสมมุติว่าเรารู้แล้วว่า1กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับกี่กรัม1กิโลกรัมก็เท่ากับ1,000กรัมก็เขียนมันลงไปนะครับ ส่วนวงเล็บถัดมาเนี่ย ลูกบาศก์เมตรกับลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงอันนี้เราก็ทราบอยู่แล้ว ว่า1ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเท่ากับ1ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเขียนลงไปให้ถูกต้องมันก็จบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ตัวเลขมาคูณหารกันธรรมดาปกติอันนี้ก็ 1,000 ถูกไหมครับ 1,000 คูณ 1,000 คูณ 1 อันนี้คือตัวเศษส่วนตัวส่วนเนี่ยก็คือ1คูณ1ล้านเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า เราก็คิดเลข ตัดกันไปถูกไหมครับเพราะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเลขออกมาก็ได้เป็น1นะครับตัวเลขออกมาได้เป็น1ส่วนหน่วยเนี่ยก็จะเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้นเนี่ย เราก็ได้คำตอบแล้วว่า 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย ก็จะเทียบเท่ากับ1กรัมต่อลูกบาศก์เซน คำตอบก็จะสอดคล้องกับ วิธีเทียบอัตรยางนะครับ โอเคนะครับจะเห็นว่าใช้ conversion factor ก็จะไม่ยากอะไรนะครับก็คือเรียบง่ายเขียนวงเล็บแล้วก็ เขียนให้ถูกต้องก็จบแล้วนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างถัดมานะครับ อันนี้น่าจะคุ้นเคยถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนม.4 มาแล้วพลศาสตร์นะครับ อันนี้นะครับเขาให้แปลงหน่วย อัตราเร็วนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรต่อวินาที อันนี้เนี่ยเราก็ลองใช้วิธี conversion factor นะครับ เดี๋ยวจะลอง เทียบอัตราก่อนหรือก่อนก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราใช้วิธีเทียบอัตราก่อนนะ ก็คือเราก็ค่อยๆแปลงนะครับก็คือกิโลเมตรเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเมตร ส่วนชั่วโมงเนี่ยเปลี่ยนเป็นวินาทีถ้าเกิดเราใช้ เทียบอัตรยางเนาะ อย่างดูนะครับเราเปลี่ยนกิโลเมตรเป็นเมตรก่อน เห็นกิโลก็เหมือนเห็นพันถูกไหมครับเป็น10กำลัง3เพราะนั้นเนี่ย36กิโลเมตรก็คือ 36,000 เมตรถูกไหมครับทีนี้เปลี่ยนกิโลเมตรเป็นเมตรเรียบร้อยก็เปลี่ยนชั่วโมงนะครับเปลี่ยนชั่วโมงเป็นวินาที ทีนี้เรารู้แล้วว่า1ชั่วโมงเนี่ย1ชั่วโมงมี60นาทีเนาะ1นาทีก็มี60วินาทีดังนั้นเนี่ย1ชั่วโมงก็จะมี 3,600 วินาทีนะครับ อันนี้เนี่ยจะเห็นว่า จากค่าเดิมของมันนะครับ36กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือหมายความว่า เวลาผ่านไป1ชั่วโมงเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง36กิโลเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เทียบระยะทางเลยก็คือ1ชั่วโมงเนี่ย 3,600 วินาทีเนี่ย จะเคลื่อนที่ไปได้ 3,600 เมตร นะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า1วินาทีจะเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเราก็เอา1คูณ 3,600 หารด้วย 3,600 นะครับก็ได้คำตอบมาเป็น ที่เราต้องการนะครับก็คือออกมาเป็นเมตรแล้วเพราะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือ10เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับ ก็คือ1วินาทีเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้10เมตร เพราะนั้นเนี่ย36กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็จะเท่ากับ10เมตรต่อวินาที ทีนี้เนี่ยวิธีเทียบระยะยางก็ถ้าใครชอบก็ใช้วิธีนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครสะดวกใช้ conversion factor ก็ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเราเปลี่ยน2หน่วยเนาะก็คือเปลี่ยนหน่วยความยาวกับเปลี่ยนหน่วยเวลา นะครับเพราะนั้นต้องมี2วงเล็บ วงเล็บแรกนะครับก็คือเราจะเปลี่ยนหน่วยความยาวเราไม่ต้องการกิโลเมตรเราก็กิโลเมตรข้างล่างนะครับ ต้องการเมตรก็เมตรข้างบนเพราะนั้นเนี่ย กิโลเมตรก็ตัดกันไปเหลือแค่เมตรถูกไหมครับ ส่วนวงเล็บถัดมาเนี่ยก็จะเป็นวงเล็บที่เราจะเปลี่ยนหน่วยเวลาเพราะนั้นเนี่ย อันนี้ชั่วโมงอยู่ข้างล่างเนาะเราไม่ต้องการชั่วโมงเราก็นั้นเราชั่วโมงไว้ข้างบนนะครับ ส่วนเราต้องการวินาทีซึ่งมันอยู่ข้างล่างแล้วก็มันก็อยู่ข้างล่างของมันอยู่แล้วตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยชั่วโมงตัดกันไปเพราะนั้นเนี่ย หน่วยมันก็ตัดกันไปเหลือแค่เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้ก็ หน่วยก็จบไปทีนี้เราก็มาใส่ค่าตัวเลขที่ถูกต้องไว้ข้างในวงเล็บนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยง่ายๆเลยก็คือ1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรนะครับส่วนอันนี้เนี่ย1ชั่วโมงเท่ากับ 3,600 วินาทีดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ตัวเลขมาคูณหารกันปกติก็คือ 3,000 โทษนะครับ36คูณ 1,000 คูณ 1 หารด้วย 3,600 นะครับก็จะได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ กลายเป็น10นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาก็เป็น10เมตรต่อวินาทีนะครับ นะครับเป็น10เมตรต่อวินาทีดังนั้นเนี่ยก็สรุปได้ว่า36กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แปลงเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีก็จะได้10เมตรต่อวินาที นะครับ คำตอบก็ได้ตรงกับ วิธีที่เทียบอัตรยางนะครับ เพราะนั้นเนี่ย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ